ไปกันเถอะ
เดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็น เดี๋ยวได้ร้องเดี๋ยวได้ร้อง โอ้วันนี้สมาชิกมากัน ล้นหลามครับ
ข้างหลัง
ไหน แล้วมันไปจอดข้างถนนกันวะ
เอาน้องทางยาดูแลน้อง
วันนี้หมูไม่เชือดเยอะครับ
ดูแลน้องผมด้วย
เอาดีครับ
ได้ไหมอยากได้ไหม
อะไรออกอะไรนี่ขนมชั้นบ่ ลายอะไรนี่
เดี๋ยวรอมือใหม่ก่อนเด้อ เสื้อใหม่ ซักยางเสื้อใหม่
มือใหม่จริงบ่นี่มือเก่าป่ะ โอ้มาละ โปรเอ็ก ลากมัน
อะไร เอาลุงครับ ลุงครับ
วันนี้ตกหนักแน่เลย
แกไม่มาหรอมั้งพี่เอ็กซ์เห็นระยะทาง
ไงมัน2-3 อแล้ว
โอ้
เหลือเอ็กคนเดียว โปรเอ็กไง
ลายอาจารย์โยด้าบ่ อย่าไปเอ่ยถึงมัน
มือใหม่บอกว่าตอนนั้นบอกตอนผมเพิ่งตื่นผมกำลังรีบครับ
โทรหาอย่าง
นี่สมาชิกใหม่ครับ
โทรหาตั้งแต่
แล้วครับ
โปรเอ็กมา จะได้ครบ
เติม item กันหน้าร้านครับ
เอาเอวีแค่20พอมั้งวันนี้
ฮะ
เอวี20
ตุ๋ย อย่าประมาทแต่ละคนนี่สายแข็งทั้งนั้น
นะครับเดี๋ยวจับไว้ ไปหมดฝั่งนี้
โอ้ท่านรองมาแล้ว ไอ้เด็กใหม่ทำหน้างี้วะ ไอ้เด็กใหม่ทำหน้างี้
ยอมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไก่ได้อยู่ ไก่ยิงทั้งเรา
โอ้ ไม่คือ ครับ
อ้าวอยู่ๆจะกินกันเองซะแล้ว
วันนี้หมูมาเยอะครับหมูมาเยอะจัดไป
จะกินพี่กรณ์เลยเฉยเลย
ไปมึงอย่าโมเยอะ
กลับมาจากขายของบอก นี่นี่ก็ไป นี่ก็ไป
โอ้มือใหม่นี่ ดูรถด้วยดูรถด้วย
โอ้ยโอ้
โอ้เหลาโอ้ไปรอนู่นบ่
เอ้าทำไมพี่สมเกียรติไปเส้นนู้นอ่ะ
นี่มีมาเชล
ถูกนึกว่าไปเส้นนู้น
ไอ้นี่ร้อนที่ ร้อนเถอะวะ
ปกติไปเส้นสองพาเนาะ
นี่นางฟ้านักปั่นของเรา
นางฟ้ามาปั่น
นำไป นำไป เฮ้ยเกะกะหน้าจอว่ะไป โอ้เอาใหม่ดิ ลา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  วะ ยุ่ง ไม่คืออ่ะ โอ้ โอ้ เอาแอบหน่อยครับ คุณพ่อเป็นผู้รับเหมาเปล่าขี่แอบหน่อย
ทำไมรู้เหลาไม่โดนจับได้บ่
ผมไม่เคยมีนมติดครับมีแต่อย่างอื่นติด
ทุเรศว่ะ
ไปร้านเย็บผ้าบ่
พูดเรื่องอะไรกัน
นมไม่มี มีแต่บอยติด ทำไมคนจมูกยาวเท่
ชอบเบอร์ไหนเลือกเอาครับสาวๆชายฉกรรจ์ทั้งนั้น ชอบเบอร์ไหนเลือกเอา
ไม่ครับมีคนให้พ่อไปส่งร้านอะไรวะ
เอ๊
เลี้ยงดีกว่า มีด้วย
หลังว่าง เชิญมากับผู้การ มากับพี่น่าสมเกียรติ
ใครเตะผม
ฮัลโหล นี่ปั่นจักรยานอยู่ โทษที่ไหนแล้ว เออ